ສະບາຍດີອີກຄັ້ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວພອນກະເອົາໜໍ່ໄມ້ມາຈາກຍາຍຫອມ ບ້ານຍາຍຫອມມາຢູ່ພີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ພີ້ເນາະ. ແຕ່ນາບ່າວພອນນະຢູ່ບໍລິເວນນີ້ເນາະ ນາບ່າວພອນນີ້ ນີ້ ບໍລິເວນນີ້ ແລະທາງຜ່ານ ແລ້ວກໍເລີຍຊິແບ່ງໃຫ້ຄອບຄົວຂອງບ່າວພອນເລີຍເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ບ່າວພອນກໍແບ່ງໃຫ້ຄອບຄົວຂອງບ່າວພອນເນາະ ທົ່ງນາພໍ່ແມ່ຂອງບ່າວພອນເນາະ. ແຕ່ປີນີ້ບ່າວພອນບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ ເພາະວ່າບ່າວພອນຜ່າຕັດໄສ້ຕິ່ງເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດນານຳເພິ່ນ. ເພິ່ນກໍແລ້ວແຕ່ເຫິງແລ້ວດອກ ແລ້ວແຕ່ໄດ້ປະມານ 2-3 ທິດແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິແວະເຂົ້າໄປເບິ່ງເຂົ້າ ຜູ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າກໍເລີ່ມຂຽວແລ້ວເນາະ ຜູ້. ເດ້ ເຂົ້າດຳແລ້ວປະມານ 2-3 ທິດເລີຍ ຊິເຂົ້າເປັນເດືອນແລ້ວບໍ່ ດຳແລ້ວ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວພອນຈະໃຫ້ເບິ່ງເຂົ້າ. ແຕ່ກ່ອນກໍໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ກໍພໍມີຢູ່ພຸ້ນ ແຖວເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ເຂດນະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຫາຫຼາຍແລ້ວ ໄຟໄໝ້ປ່າແລ້ວມັນດັບເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດທົ່ງນາເນາະ. ປີນີ້ບ່າວພອນບໍ່ໄດ້ເຮັດນານຳພໍ່ແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຜ່າຕັດໄສ້ຕິ່ງກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຖຽງນາ ຖຽງນາເກົ່າ. ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນຖຽງນາໃໝ່ ຖຽງນາໃໝ່ຂອງພໍ່ແມ່. ດຽວບ່າວພອນຊິມາເອົາຈັກຕັດຫຍ້າມາຕັດຫຍ້າຢູ່ເຮືອນອີກເນາະ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນກໍຕັດຢູ່ ຜ່ານໄປເດືອນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເລີຍຫຍ້າຍາວອີກຄັ້ງ. ຈັກຕັດຫຍ້າຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳນີ້ບໍ່ຈັກ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຖຽງນາໃໝ່ຂອງພໍ່ແມ່.
เสร็จยัง
สบายดีหนักเลย
ไปดีพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นสะพอนบ่าวจอนเนาะพี่น้อง ก็
มึงไป
เลี้ยงลูกอยู่หา
เลี้ยงลูกอยู่นาแล้วนอน
จะนอนก็ได้เข้าไปนอนบ้าน
ถึงบ่ได้เข้า
ตอนกลางๆเดือน
ก็กลางเดือนเข้านอนเลยได้เนาะบัดนี้
กูได้เกี่ยวข้าวนะ
เกี่ยวข้าว
เอามาใหม่
เกี่ยวข้าวก็ออกมาอีก อ๋อ พอดีมาแหวะเอาน้ำไม้มาเนาะพี่น้องก็เลย พาชมบรรยากาศ
ป้าไม่ไม่
นี่คอนไม้กอไม้
วันตก
เบิ่งดูหน้าตาเพิ่นเนาะ
น้ำไม้น้ำไม้อะไร
นอนหลับแล้วเนาะ
ตื่นมาก็อยากนม
หน้าบูดบูด
ซบงอ
จักตัดหญ้ายังใช่อยู่บ่ ว่าสิเมื่อตัดหญ้าอยู่เฮือน จัดเอาเมื่อบ่ได้เนาะพี่น้องบ่พรก็บ่ได้เอาเมื่อดอกเนาะ เพราะว่า น้ำไม้ก็พอนะ น้ำไม้ก็
ลายดีที่ทำไม
ส่งกระเป๋าเนาะ
ข้าวหน่อไม้เมื่อบ่ได้เนาะ
ค่าหน่อไม้ก็เลยบ่ได้เอามือเนาะเพราะว่าหญ้านี่ ป่งไวคือหยัง ป่งไวไวหญ้า งัวไผอันนี้ งัวไผ ฮะ เอ้าเราเลี้ยงงัวเถิกนำนะอันนี้ บ่พรบ่ได้ฮู้เนาะ บ่พรบ่ได้ฮู้เราเลี้ยงงัวเถิกนำ ขายโตจังไดอันนี้ เราสิขายเข้าคนเรา โตใหญ่นะพี่น้องเราว่าสิขายเนาะ เราสิขายสองโตเราว่าสิซื้อมอเตอร์ไซค์เราว่า เราสิซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ เพราะมอเตอร์ไซค์เราเก่าเลย โอ้ แล้วก็มีงัวเถิก เพราะว่าบ่าวพรนี่บ่ได้ค่อยออกมาไฮ่มานานะพี่น้องเอ้ย บ่าวพรก็คือพ่อพี่น้องเห็นนั่นแหละ บ่าวพรก็ไปทำภารกิจของบ่าวพรเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็ปีนี้บ่าวพรก็บ่ได้เฮ็ดนานำพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็มีหลายคนเฮ็ดเนาะ บ่ว่าสิเป็นช่องสาวลาวสวรรค์นี่เป็นเอื้อย แล้วก็ช่องน้องก็ช่องสาวพรหัวยาง แล้วก็ช่องน้องอีกคนหนึ่งก็สาวแพรลูกสาวหล้านะพี่น้องเนาะ ก็เป็นช่องน้องของบ่าวพร แล้วก็พี่อ้ายของบ่าวพรก็ชื่อช่องบ่าวลาวสตูดิโอเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องเขยก็ชื่อบ่าวจอน Channel นะ บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะ ยังบ่ฮู้ บางคนก็สิฮู้แล้วเนาะ บ่าวจอน Channel ก็เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่นาเนาะพี่น้อง เอาละ บ่าวพรก็สิได้ขอตัวกลับก่อน เพราะว่ามาเอาหน่อไม้ แบ่งหน่อไม้มาให้เพิ่นเนาะ สิซ้อนได้บ่น้อบัดนี้ กับเมือนี่ก็สิแบ่งให้แม่น้องแพรวนำ ก็คือช่องสาวลาวสวรรค์นั่นแหละ ออกมาแต่เฮิงแล้วบ่
มาก็มาตอนเช้า
มาเช้าๆ มากับผู้ใด อ๋อ มากับ
มากับ
แม่ใหญ่
โอ้ กับพี่เด็ก
ชื่อช่องน้องแพรวตัวเล็กบ่ ชื่อช่องน้องแพรวเนาะ ก็คือช่องแม่เพิ่นก็สาวลาวสวรรค์เนาะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้ว ทุกคนก็บ่ ทุกคนก็จื่อ ทุกคนก็บ่จื่อเนาะ เอาละพ่อพี่น้อง บัดนี้บ่าวพรก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อพี่น้องเนาะ ก็นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพรสิอธิบายอีกครั้ง เส้นทางมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เข้าไปบ้านยายหอมกับบ้านยายใบอยู่พุ้น แต่หมู่บ้านบ่าวพรก็ ถ้าว่าลัดเมือห้วยก็สิเมือทางนี้เนาะ ถ้าว่าลัดทางไปหลัก 35 มันก็โค้งไปพุ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางยากเนาะ เอาละพ่อพี่น้อง บัดนี้บ่าวพรก็ขอตัวลำลาพ่อพี่น้องเลยเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดี